สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทีมวิศวกรออกดำเนินการตรวจสอบความเสียหายของอาคารสูงที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวและยืนยันความปลอดภัยของทุกอาคารเพื่อให้ผู้ใช้อาคารมีความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้างอาคารนายวัฒนาสาครหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการได้เปิดเผยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโยธาธิการและผังเมืองจัดทีมวิศวกรนายช่างออกดำเนินการตรวจสอบความเสียหายของอาคารเน้นย้ำอันดับแรกคือโรงพยาบาลทุกแห่งทุกอาคารต้องได้รับการตรวจสอบเพื่อที่จะรองรับการบริการของพี่น้องประชาชนอันดับที่ 2 อาคารของสถานศึกษาของราชการและเอกชนต้องได้รับการตรวจสอบก่อนที่เปิดภาคเรียนนอกจากนั้นอาคารสูงเช่นคอนโดอพาร์ตเมนต์ตึกต่างๆให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทีมช่างวิศวกรตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารโดยโยธาธิการและผังเมืองได้ตรวจสอบไปแล้ว188อาคารสูงหากมีบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวให้แจ้งไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้
ครับสวัสดีครับผมวัฒนาสาครนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการครับก็วันนี้ก็จะมานำเรียนให้ท่านพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบถึงการรับมือสถานการณ์กรณีเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ จังหวัดสมุทรปราการเรา ทุกอำเภอนะฮะได้รับรู้ถึงความรู้สึกแรงสั่นไหวของกรณีเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.2 นะครับที่ศูนย์กลางที่ประเทศพม่าเมืองเดบิดอนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะดำเนินการสำรวจความเสียหายและก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับทราบเรื่องของการ รับมือกับอาจจะมีอัลเตอร์ช็อคติดตามมาหลายครั้งนะครับนะแต่ว่าก็ไม่ให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกเพราะว่าการเกิดอัฟเตอร์ช็อคนั้นความรุนแรงของแผ่นดินไหวจะไม่รุนแรงกว่า main shock หรือการแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดนะครับก็ ในส่วนนี้เองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องจนหลังจากนั้นท่านก็ได้สั่งการให้ทางโยธาธิการและผังเมืองนะมีการจัดทีมวิศวกรนะนายช่างต่างๆเพื่อออกดำเนินการ เรียกว่าตรวจสอบนะความเสียหายของอาคารต่างๆซึ่งท่านได้ให้ เน้นย้ำในเรื่องของอันดับแรกคือโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลทุกอาคารจะต้องได้รับการตรวจสอบเพื่อที่จะรองรับการบริการพี่น้องประชาชนนะครับ อันดับที่2ที่ให้ความสำคัญคือสถานศึกษาครับอาคารของสถานศึกษาที่เป็นของส่วนราชการและก็ส่วนเอกชนก็จะต้องได้รับการตรวจสอบก่อนที่จะเปิดเรียนและก็ให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าเรียนด้วยความปลอดภัยนะครับนอกจากนั้นอาคารสูงต่างๆเนี่ยท่านก็ได้สั่งการให้ถ้าเป็นภาคเอกชนพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์สูงๆก็ได้สั่งการให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะจัดทีมช่างทีมวิศวกรเข้าดำเนินการสำรวจตรวจสอบนะความมั่นคงแข็งแรงของอาคารซึ่งตอนนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าในเรื่องของการตรวจสอบอาคารเนี่ยทางโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการไปทั้งหมดในส่วนของภาคราชการนะ ทั้งหมด188อาคารสูงแล้วนะครับนะใน188เนี่ยก็จะมีอาคารที่เรียกว่าเป็นอาคารระดับสีเขียวนะมีอาจจะมีรอยแตกร้าวเล็กๆน้อยๆสามารถไม่กระทบต่อโครงสร้างสามารถใช้อาคารได้เลยนะครับก็ มีอยู่ทั้งหมด183อาคารนะครับแต่จะมีอาคารที่เขาเรียกว่าเป็นอาคารสีเหลืองอาคารสีเหลือง ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่กระทบกับโครงสร้างแต่ว่าจะต้องมีการซ่อมแซมผนังอะไรต่างๆที่แตกร้าวก่อนนะก็ถึงจะใช้การได้เนี่ยทั้งหมด5อาคารด้วยกัน ในทั้งหมด188เนี่ยนะครับในส่วนภาคราชการเนี่ยโรงพยาบาลตรวจสอบแล้ว 100% สถานศึกษาตรวจสอบแล้ว 100% นะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นสถานที่ราชการอื่นๆนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนอีก4อาคารด้วยกันที่ขอรับความช่วยเหลือผ่านทางกรมโยธาธิการตอนนี้ก็ได้ดำเนินการไปแล้วทั้งหมด188โครงการก็ไม่มีอาคารไหนที่ ถึงขนาดสั่งห้ามเข้าหรือว่าไม่สามารถใช้การได้ จากกรณีแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับในจังหวัดสมุทรปราการเองไม่มีผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะครับนะก็แล้วก็กรณีที่เกิดอาคารถล่มตึกสตงที่กรุงเทพถล่มก็ไม่มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นเดียวกันในส่วนนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าหากพี่น้องประชาชนตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุภมิตรชินศรีเนี่ยได้สั่งการไปทุกท้องถิ่นแล้ว พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายบ้านเรือนมีการแตกร้าว มีส่วนต่อเติมอะไรต่างๆ ที่เสียหายจากแผ่นดินไหวเนี่ยก็ให้ขอแจ้งขอรับความช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท้องถิ่น ได้สั่งการไปแล้วว่าให้ท้องถิ่นดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้น หากเกินขีดความสามารถฐานะการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ให้รายงานเหตุด่วนมาที่จังหวัดนะผ่านอำเภอมาที่จังหวัด เพื่อจังหวัดจะได้ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือ และก็ดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการต่อไป ตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าให้ท้องถิ่นช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนตามหน้าที่ของท้องถิ่น ซึ่งใช้ระเบียบและหลักเกณฑ์เดียวกันนะครับนะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กรณีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเสียหาย สมมติเสียหายทั้งหลังเนี่ยหรือเสียหายบางส่วนนะครับ ก็ช่วยเหลือนะเท่าที่เสียหายจริง หลังหนึ่งไม่เกิน 49,500 บาทนะครับนะแต่โดยภาพรวมทั้งหมดแล้วจังหวัดสมุทรปราการเรามีได้รับผลกระทบอยู่ทั้งหมด4อำเภอ คือได้แก่อำเภอเมืองอำเภอพระสมุทรเจดีย์อำเภอบางเสาธงและอำเภอพระประแดงซึ่งมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชน ตอนนี้ได้รับแจ้งนะเสียหายอยู่แบบมีผนังแตกร้าวมีส่วนต่อเติมแตกร้าวอยู่3หลังคาเรือน แล้วก็มีสะพานต่อหม้อสะพานร้าว1แห่งที่อำเภอบางเสาธงแล้วก็มีในส่วนของรพสตนะมีผนังแตกร้าวอีก1แห่ง แล้วก็มีโรงเรียน2แห่งนะครับมีวัด กระเบื้องแตกร้าวอีก1แห่ง ก็รวมแค่8แห่งเท่านั้นเอง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน